นิทรรศการเรื่อง การบริหารทางการพยาบาลในสถานการณ์โรคระบาด จากสถานการณ์ปัจจุบันมีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นไวรัสอุบัติใหม่ เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั่วโลก มีความรุนแรงถึงสุขภาพประชาชน รวมถึงในด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารงานทางการพยาบาล ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ดังนั้น คณะผู้จัดสัมมนาจึงมีความสนใจศึกษา และยกประเด็นการบริหารที่เปลี่ยนแปลงมาสัมมนา เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ทราบถึงแนวทางในการเกิดโรคระบาด และแนวทางในการบริหารจัดการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ให้แก่บุคลากรในการปฏิบัติงานในหน้าที่ และพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค สอง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่ดีภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรค สาม เพื่อปลูกฝังทัศนคติที่ดีให้แก่บุคลากรของหน่วยงานในโรงพยาบาลในเครือข่ายมหาวิทยาลัย ประเด็นหัวข้อสัมมนาที่ หนึ่ง การบริหารงานทางการพยาบาล การบริหารการพยาบาลหมายถึง การดำเนินงานตามกระบวนการการบริหาร โดยอาศัยปัจจัยและทรัพยากรที่จำเป็นต่อการบริหาร เพื่อให้บุคลากรให้การพยาบาลที่มีคุณภาพตามวัตถุประสงค์ขององค์การพยาบาล สัมมนาประเด็นที่ สอง สถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบัน และแนวโน้มโรคระบาดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบัน โควิด สิบเก้า ถึงแม้การควบคุมและการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อ มีแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่อง แต่สถานการณ์การระบาดในต่างประเทศยังคงอยู่ในระดับรุนแรง และจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราสูง เนื่องจากการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ รัฐบาลเห็นความจำเป็นที่ต้องคงการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไว้ต่อ เพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจได้ โดยยังคงตระหนักและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค และเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ประเด็นสัมมนาหัวข้อที่ สาม นโยบายและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีผลต่อการบริหารทางการพยาบาล ซึ่งการบริหารได้มีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทั้งด้านการบริหารบุคคล ทรัพยากร ด้านการเงิน รวมถึงการจัดสถานที่ให้มีความปลอดภัย แก่บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนที่มาใช้บริการในสถานพยาบาล โดยจำกัดทางเข้าออก และมีการตรวจอุณหภูมิผู้ที่เข้ามาในสถานพยาบาลทุกราย ให้ผู้ที่เข้ามาภายในสถานพยาบาล รวมทั้งบุคลากรทุกคน ใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ประเด็นสัมมนาที่ สี่ การศึกษาและเทคโนโลยีที่เข้ามามีผลต่อการบริหารทางการพยาบาลในสถานการณ์โรคระบาด การบริหารด้านการศึกษาเป็นส่วนสำคัญต่อการบริหารพยาบาล เนื่องจากเป็นตัวกำหนดนโยบาย ระบบบริหารการพยาบาล เพื่อเพิ่มคุณภาพการพยาบาล และเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้มีโรงพยาบาลจัดอบรม เพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว และมีหลักสูตรเฉพาะทางของโรคระบาด การควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล การที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ ส่งผลให้การบริหารงานทางการพยาบาลง่ายขึ้น ช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการบริหารการพยาบาลมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประเด็นสัมมนาที่ ห้า เศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรม กับการบริหารทางการพยาบาลในสถานการณ์โรคระบาด ในภาครัฐและเอกชน มีการบริหารยากมากขึ้น เพราะรายได้ประเทศลดลง เนื่องจากมีการปิดประเทศ สินค้าแพงขึ้น รวมถึงการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มมากขึ้น เช่นชุด พี พี อี หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า มีค่าตรวจโรคโควิด สิบเก้า อุปกรณ์ทางการแพทย์ขาดแคลน ดังนั้นทางโรงพยาบาลจะต้องมีการจัดงบประมาณในหอผู้ป่วย เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่าย และการดูแลเยียวยาบุคลากรเมื่อเกิดการติดเชื้อ สรุปผลการสัมมนา จากการสัมมนาเรื่อง การบริหารทางการพยาบาลในสถานการณ์โรคระบาด ซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้ ได้ดำเนินการประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์เป็นอย่างดียิ่ง โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าร่วมสัมมนา ได้มีการนำข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาใช้ในการสัมมนาร่วมกัน เพื่อให้เกิดความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาด และเพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้และทักษะที่ดีภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรค สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่จะช่วยพัฒนาให้ระบบสาธารณสุขประเทศไทยมีประสิทธิภาพที่ดี ในการรับมือกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคต